สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนดูหนังเรื่อง Daisy A Hen in the Wild กันนะคะ หนังว่าด้วยเรื่องราวของลิฟฟี่ แม่ไก่สุดอาภัพที่อาศัยอยู่ในฟาร์มเลี้ยงสัตว์แห่งหนึ่ง โดยลิฟฟี่เธอได้แต่เฝ้าใฝ่ฝัน ว่าตัวเองจะไม่ถูกช่วงชิงไข่ และมีโอกาสได้เลี้ยงลูกๆของเธอในฐานะแม่ ซึ่งเพื่อที่จะทำให้ความปรารถนานั้นเป็นจริง ลิฟฟี่เธอจึงได้คิดแผนหลบหนีอันแสนแยบยลโดยการอดอาหารและแสร้งทำเป็นตาย เพื่อให้ตัวเองถูกนำเอาไปทิ้ง และหลุดพ้นออกไปจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่แสนหดหู่แห่งนี้ แต่ทว่าลิฟฟี่เธอก็ดีใจกับอิสระได้เพียงแค่เดียวเดียวเท่านั้น ก่อนที่เธอจะได้ไปพบกับเจ้าวีเซลตาเดียวหมาล่าเนื้อแสนดุร้ายที่มักจะจับเหล่าไก่ที่ยังมีชีวิตมากินแบบสดๆ ซึ่งโชคยังดีก่อนที่จะเกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้น มันก็ได้มีเป็ดตัวหนึ่งที่อยู่แถวนั้นพอดีโผล่เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ทัน ซึ่งด้วยหน้าตาอันหล่อเหลาบวกกับความกล้าหาญมันจึงทำให้ลิฟฟี่เธอตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกเห็น แต่ทว่าพอลิฟฟี่เธอได้เข้าไปพูดคุยตีสนิทเป็ดหนุ่มตัวนั้นเขากลับไม่สนใจเธอเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะได้แนะนำตัวให้ลิฟฟี่รู้จักว่าเขามีชื่อว่าวันเดอเรอร์พร้อมกับได้เดินหายเข้าไปในป่า หลังจากนั้นตกดึกในคืนเดียวกัน ลิฟฟี่เธอก็ได้เดินทางมาจนถึงยังโรงนาแห่งหนึ่ง เพื่อมาขออาศัยอยู่กับเหล่าแม่ไก่ตัวอื่นๆ แต่ทว่าเหล่าแม่ไก่และเป็ดในโรงนา พวกเขาเฉดหัวไล่เธออย่างไม่ใยดี มันจึงทำให้ลิฟฟี่เธอจำเป็นที่จะต้องระเห็จออกมาเดินทางตามหาที่อยู่ใหม่ ที่เธอจะสามารถเลี้ยงดูเหล่าลูกๆของตัวเองได้อย่างปลอดภัย กระทั่งในขณะที่ลิฟฟี่เธอกำลังเดินสำรวจโลกภายนอกอยู่นั้น ระหว่างทางเธอก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับเมเยอร์นากสุดคุยโวที่บอกว่าตัวเองนั้นเป็นนายหน้าหาที่อยู่อาศัยให้กับเหล่าสัตว์ที่หนีออกมาจากฟาร์ม ถึงแม้ว่าเมเยอร์เขาจะมีนิสัยแปลกๆไปบ้าง แต่สุดท้ายเขาก็ช่วยให้ลิฟฟี่ได้อาศัยอยู่ในพุ่มไม้หนามที่สามารถหลบกลิ่น และปกป้องเธอจากเจ้าวีเซลตาเดียวได้เป็นอย่างดีหลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น ลิฟฟี่เธอก็ได้พบกับภาพอันบาดตา ที่วันเดอเรอร์เขากำลังว่ายน้ำจูจีอยู่กับแฟนสาวของเขาอย่างหวานชื่น จนเล่นทำเอาลิฟฟี่ที่เห็นถึงกับไม่กล้าที่จะสู้หน้ากับวันเดอเรอร์แต่ทว่าตกดึกในคืนเดียวกันนั่นเอง เรื่องไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเจ้าวีเซลตาเดียวมันได้กลับมาแก้แค้นวันเดอเรอร์โดยการแอบลอบเข้าไปลักพาตัวแฟนสาวของเขา และฆ่าเธอทิ้งไปอย่างเลือดเย็น โดยที่วันเดอเรอร์เขาไม่สามารถทำอะไรเพื่อปกป้องเธอได้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งในเวลาเดียวกันนั่นเอง ทางด้านของลิฟฟี่ที่ได้แอบย่องเข้ามายังรังของวันเดอเรอร์เธอก็ได้พบเข้ากับเจ้าไข่ใบน้อยที่ถูกทิ้งให้อยู่ในรังเพียงลำพัง ซึ่งเพื่อเป็นการปกป้องไม่ให้เกิดเหตุร้ายซ้ำสอง ทางลิฟฟี่เธอจึงได้ดูแลไข่แทนแฟนสาวของวันเดอเรอร์ที่ตายไป ส่วนทางด้านของวันเดอเรอร์หลังจากที่เขาออกไปหาอาหารมาให้ลิฟฟี่เสร็จแล้ว เขาก็มักจะออกไปที่เนินเขาและคอยต่อสู้กับเจ้าวีเซลตาเดียวในทุกคืน เพื่อปกป้องลิฟฟี่และลูกน้อยของเขา กระทั่งในวันหนึ่ง ในขณะที่วันเดอเรอร์เขากำลังต่อสู้กับเจ้าวีเซลเหมือนอย่างเช่นเคยอยู่นั้นวันเดอเรอร์เขาก็เกิดพลาดท่าถูกเจ้าวีเซลเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจนท้ายที่สุดวันเดอเรอร์เขาก็ต้องสังเวยชีวิตกลายไปเป็นอาหารของเจ้าวีเซลตาเดียว แต่ทว่าในช่วงเวลาแห่งความโศกสันนั่นเอง ลูกของวันเดอเรอร์เขาก็ได้ฟักออกมาจากไข่ ซึ่งในวินาทีที่เจ้าหนูน้อยได้วิ่งเข้ามาสวมกอดลิฟฟี่พร้อมกับเรียกเธอว่าแม่ ลิฟฟี่เธอก็รู้โดยทันทีว่าหน้าที่แม่ที่เธอเฝ้าใฝ่ฝันมาโดยตลอดนั้นมันได้เริ่มขึ้นแล้ว ก่อนที่เธอนั้นจะได้มอบชื่อให้เขาว่ากรีนนี่หลังจากนั้นในเช้าวันต่อมาเพื่อเป็นการปกป้องกรีนนี่ให้พ้นจากคมเขี้ยวของเจ้าวีเซลทางลิฟฟี่เธอจึงได้พาลูกน้อยของเธอออกเดินทางไปหาที่อยู่ใหม่ที่ตั้งอยู่ใกล้กับหนองน้ำแต่ทว่าด้วยความแตกต่างกันของสายพันธุ์มันจึงทำให้ช่วงแรกลิฟฟี่เธอมักจะวิตกเมื่อกรีนี่เขาทำอะไรที่เธอไม่เข้าใจและเอาตัวเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่เธอไม่สามารถเข้าไปดูแลได้แต่ถึงมันจะเป็นอย่างนั้นลิฟฟี่เธอก็คอยสนับสนุนและคอยเฝ้ามองดูการเติบโตของลูกน้อยอย่างภาคภูมิใจแถมเธอยังมีลุงเมเยอร์ที่คอยสอน trick ต่างๆในการว่ายน้ำให้กับกรีนี่กระทั่งในวันหนึ่งขณะที่กรีนี่เขาได้เข้าไปเล่นกับเด็กคนอื่นๆในหนองน้ำเขาก็ถูกล้อต่างๆนานาถึงเรื่องที่เขานั้นไม่มีอะไรเหมือนกับแม่ของเขาเลยสักอย่างซึ่งทันทีที่กรีนี่เขาได้ยินแบบนั้นเข้าเขาที่โมโหก็เข้าไปทำร้ายเหล่าเด็กคนอื่นๆจนมันทำให้เขาถูกคว่ำบาตรไม่มีใครอยากเล่นด้วยและถูกตีตราว่าเป็นเด็กประหลาดหนำซ้ำจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้กรีนี่เขาเริ่มสงสัยในร่างกายตัวเองและสังเกตเห็นว่าตัวเองไม่มีอะไรที่เหมือนกับแม่เลยแม้แต่น้อยหลังจากนั้นในวันหนึ่งขณะที่กรีนี่เขากำลังอารมณ์เสียเพราะฝึกบินไม่สำเร็จอยู่นั้นระหว่างทางเขาก็ได้เผอิญไปได้ยินเหล่าสัตว์ตัวอื่นๆในหนองน้ำคุยกันถึงเรื่องที่ลิฟฟี่เธอไม่ควรที่จะอาศัยอยู่ในหนองน้ำร่วมกับพวกเขาโดยทุกตัวต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลิฟฟี่เธอชอบทำเสียงดังจนทำให้พวกเขาไม่สามารถหาอาหารได้และหนองน้ำแห่งนี้ก็ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับไก่ที่ไม่ถูกกับน้ำอย่างเธอเท่าไหร่นักแต่ทว่ายังไม่ทันที่ทุกคนจะพูดกันจนรู้ความจู่ๆลิฟฟี่ที่เริ่มสังเกตเห็นว่ากรีนี่ทำตัวแปลกไปเธอก็ได้โผล่ออกมาขอให้เมเยอร์สอนเธอว่ายน้ำเพื่อที่ว่าเธอจะได้อยู่ข้างๆลูกน้อยของเธอซึ่งทันทีที่เมเยอร์ได้ยินแบบนั้นเข้าเขาก็ได้พยายามพูดให้ลิฟฟี่ให้เธอตระหนักรู้ถึงความจริงที่ว่าพวกเขาสองแม่ลูกนั้นมีวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนกันหลังสิ้นประโยคนั้นเมเยอร์เขาก็ได้พูดไล่ให้ลิฟฟี่เธอกลับไปอยู่ในฟาร์มเหมือนกับแม่ไก่ตัวอื่นๆซะแต่ทว่าลิฟฟี่เธอกลับไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้นของเมเยอร์เลยแม้แต่น้อยเธอที่คิดถึงแต่ลูกก็ยังคงดื้อดึงที่จะฝืนกฎธรรมชาติต่อไปเพื่อที่ว่าเธอจะได้อยู่ดูแลและคอยสนับสนุนกรีนี่ลูกของเธอกระทั่งในเย็นวันเดียวกันนั่นเองลิฟฟี่เธอก็ได้มีปากเสียงกับกรีนี่อย่างหนักถึงเรื่องที่ว่าทำไมพวกเขาสองแม่ลูกถึงได้แตกต่างกันซึ่งมันทำให้กรีนี่เขาอายคนอื่นเป็นอย่างมากที่เขานั้นต้องเกิดมามีแม่อย่างลิฟฟี่หลังสิ้นประโยคนั้นกรีนี่เขาก็ได้เดินจากไปพร้อมกับสั่งห้ามไม่ให้ลิฟฟี่เรียกเขาว่าลูกอีกซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ลิฟฟี่เธอรู้สึกเสียใจอย่างมากก่อนที่เธอนั้นจะได้เผลอพูดถึงวันเดอเรอร์ออกมาซึ่งนั่นก็ทำให้เมเยอร์เขานึกขึ้นมาได้ว่ากรีนี่เขาเหมือนกับวันเดอเรอร์ตอนหนุ่มเป็นอย่างมากโดยเมเยอร์เขาได้เล่าเรื่องของวันเดอเรอร์ให้ลิฟฟี่ฟังว่าในสมัยก่อนตอนที่เขาได้พบกับวันเดอเรอร์เป็นครั้งแรกนั้นวันเดอเรอร์เขาได้ประกาศกร้าวต่อหน้าทุกคนว่าเขานั้นคือผู้พิทักษ์หนองน้ำแห่งนี้และเขาจะเป็นผู้ที่ปกป้องฝูงให้ปลอดภัยจากภัยร้ายทุกอย่างกระทั่งในวันหนึ่งแม้ว่าวันเดอเรอร์เขาจะสามารถสู้กับเจ้าวีเซลได้อย่างสูสีและสามารถจัดการดวงตาของมันไปได้ข้างหนึ่งแต่มันก็ต้องแลกมากับการที่ปีกของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจนทำให้เขาไม่สามารถบินได้เลยอีกตลอดชีวิตซ้ำร้ายไปกว่านั้นวันเดอเรอร์เขาก็ดันมาดวงซวยถูกมนุษย์จับตัวไป และต้องมาลงเอยอยู่ในฟาร์มเลี้ยงสัตว์อย่างน่าสังเวชซึ่งชีวิตที่ถูกจับแยกออกจากผืนฟ้านั้นมันก็ทำให้เขาไม่เคยมีความสุขอีกเลยตัดสลับมาที่ทางด้านของกรีนี่เมื่อเขาได้เดินเล่นมาเรื่อยๆจนมาถึงยังแปลงผักแห่งหนึ่งเขาก็ได้ไปพบเข้ากับพวกเป็ดจากฟาร์มที่ได้พูดชักชวนให้เขาไปเที่ยวเล่นที่ฟาร์มด้วยกันซึ่งทันทีที่กรีนี่มาถึงเขาก็ต้องพบเจอกับสภาพความเป็นอยู่อันน่าหดหู่ของเหล่าสัตว์ในฟาร์มที่พวกเขานั้นมีแค่เพียงบึงน้ำเล็กๆอันโสโครกและชีวิตที่ถูกคุมขังอย่างไร้อิสระแต่ทว่าในขณะที่กรีนี่เขาไม่ทันได้ระวังตัวอยู่นั้นจู่ๆเจ้าของฟาร์มเขาก็ได้โผล่ออกมาจับตัวกรีนี่ไปซึ่งในระหว่างนั้นทางเชอร์ปี้เพื่อนของลิฟฟี่ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเธอก็ได้รีบบินเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ลิฟฟี่รู้ซึ่งทันทีที่ลิฟฟี่เธอรู้แบบนั้นเข้าเธอก็ไม่รอช้าที่จะรีบวิ่งไปหากรีนี่ลูกของเธอด้วยความร้อนใจพร้อมกับได้พุ่งเข้าไปสู้กับเจ้าของฟาร์มอย่างไม่กลัวตายซึ่งในจังหวะที่ทุกอย่างมันกำลังชุลมุนอยู่นั้นทางเมเยอร์เขาก็ได้แอบลอบเข้าไปปล่อยเหล่าแม่ไก่ในฟาร์มเพื่อสร้างความวุ่นวายจนท้ายที่สุดลิฟฟี่กับเมเยอร์พวกเขาก็สามารถช่วยกรีนี่ออกมาจากฟาร์มได้สำเร็จแต่ทว่าเรื่องวุ่นๆมันยังไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านั้นเพราะในระหว่างทางกลับบ้านจู่ๆไอ้เจ้าวีเซลตาเดียวมันก็ได้โผล่ออกมาไล่ขย้ำพวกเธอสองแม่ลูกอย่างไร้ความปราณีซึ่งในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายนั่นเองทางด้านของกรีนี่ที่ถูกต้อนจนจนมุมเขาก็ได้รวบรวมความกล้าลากพาเจ้าวีเซลตาเดียวให้ร่วงหล่นตกไปจากหน้าผาจนในท้ายที่สุดกรีนี่เขาก็สามารถจัดการเจ้าวีเซลตาเดียวและโบยบินอยู่บนท้องฟ้าเหมือนอย่างที่ฝันได้สำเร็จหลังจากนั้นหลายวันผ่านไปจู่ๆสัญชาตญาณก็ได้กระตุ้นให้กรีนี่เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างก่อนที่มันจะได้มีเหล่าเป็ดฝูงใหญ่ปรากฏขึ้นซึ่งพอเมื่อลิฟฟี่เธอเห็นแบบนั้นเธอก็ได้บอกให้กรีนี่ไปทำความรู้จักกับเหล่าเป็ดตัวอื่นๆเอาไว้ซึ่งเหตุที่ทำให้เหล่าเป็ดได้มารวมตัวกันที่หนองน้ำนั้นมันก็เป็นเพราะพวกเขากำลังมีการแข่งบินเร็วเพื่อค้นหาผู้พิทักษ์คนใหม่แต่ทว่าพอเหล่าเป็ดตัวอื่นๆพวกเขาเห็นว่ากรีนี่มีเชือกของพวกมนุษย์ผูกติดไว้กับตัวพวกเขาก็ต่างพากันรังเกียจกรีนี่และทิ้งให้เขาต้องอยู่เพียงลำพังเหมือนอย่างเช่นเคยซึ่งทันทีที่ลิฟฟี่เธอรู้เรื่องนี้เข้าเธอที่ต้องการจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเธอก็ได้พยายามใช้จะงอยปากตัวเองตัดเชือกให้กับกรีนี่โดยที่เธอนั้นไม่ได้สนใจสังขารตัวเองที่เริ่มแก่และกำลังป่วยหนักมากเลยแม้แต่น้อยหลังจากนั้นในเช้าวันต่อมาเมื่อการแข่งขันค้นหาผู้พิทักษ์ฝูงคนใหม่ได้เริ่มขึ้นแม้ว่าทีแรกกรีนี่ที่เพิ่งจะหัดบินได้ไม่นานเขาจะต้องพบเจออุปสรรคและกลโกงมากมายแต่ด้วยหัวใจที่ไม่ย่อท้อบวกกับความกล้าหาญมันจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วกรีนี่เขาก็สามารถเอาชนะเป็ดตัวอื่นๆที่เคยดูถูกเขาได้อย่างสง่างามและได้รับการยอมรับจากทุกตัวในฝูงซึ่งทันทีที่ลิฟฟี่เธอเห็นแบบนั้นเข้าแม้ว่าเธอจะดีใจเป็นอย่างมากที่ลูกน้อยในวันวานของเธอสามารถเติบโตมาได้อย่างสง่างามแต่อีกด้านหนึ่งเธอก็รู้ดีว่ามันถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องปล่อยให้กรีนี่ลูกของเธอได้ออกไปใช้ชีวิตซึ่งมาคิดได้ดังนั้นลิฟฟี่เธอก็ได้เดินแยกตัวออกมาจากทุกคนอย่างเงียบๆแต่ทว่าในระหว่างทางนั้นเองลิฟฟี่เธอก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับรังของเจ้าวีเซลตาเดียวที่เต็มไปด้วยซากโครงกระดูกและเหล่าลูกหมาตัวน้อยที่นอนอยู่ยั้วเยี้ยเต็มไปหมดกระทั่งทันใดนั่นเองจู่ๆกรีนี่ที่กำลังต่อสู้กับเจ้าวีเซลตาเดียวพวกเขาก็ได้ร่วงตกลงมาเจอกับลิฟฟี่เข้าพอดีซึ่งทันทีที่ลิฟฟี่เธอเห็นท่าไม่ดีเธอก็ได้คว้าเอาลูกของเจ้าวีเซลตาเดียวขึ้นมา พร้อมกับได้พูดขู่มันปล่อยกรีนี่ลูกของเธอซะไม่อย่างนั้นเธอเองก็จะทำร้ายลูกของมันด้วยเช่นกันจนในท้ายที่สุดไอ้เจ้าวีเซลตาเดียวมันก็ยอมรามือจากกรีนี่ไปหลังจากนั้นเมื่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันได้จบลงทางลิฟฟี่ก็ได้บอกลากับกรีนี่ด้วยใบหน้าอันเต็มไปด้วยน้ำตาพร้อมกับได้ปล่อยให้ลูกน้อยของเธอได้ออกไปใช้ชีวิตในเส้นทางของตัวเองแต่ทว่าหลังจากนั้นเพียงครู่เดียวไอ้เจ้าวีเซลตาเดียวมันก็ได้โผล่ออกมาหวังที่จะจับลิฟฟี่กินซึ่งถึงแม้ลิฟฟี่เธอจะเห็นอย่างนั้นแต่เธอกลับไม่ได้คิดที่จะหนีหรือขัดขืนเลยแม้แต่น้อยโดยเธอพร้อมที่จะยอมสละชีวิตของตัวเองให้เจ้าวีเซลตาเดียวเพื่อที่ว่ามันจะได้มีอาหารกลับไปให้ลูกๆของมันกินอย่างอิ่มท้องและหนังเรื่อง Daisy A Hen in the Wild ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ